เรามีภาพน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ดูไอเด็กคนนี้นะคะ เรามีอะไรจะให้ดู องค์หญิง เล่นอะไร ก็วันนี้ เป็นวันเสาร์นะคะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว อยากให้เพื่อนๆดู นี่ สุดชีวิตอย่า สุดชีวิตกันนะคะ นู่นเห็นโคล่าไหมคะ โคล่าแอบนอน ในไร่หลังบ้าน เดี๋ยวให้ดู เด็กแก๊งค่ะ เขาสนุกกันมากอ่ะ เขามีความสุขกันทุกคนอ่ะ ดูดูดูสุดชีวิต เป็นไงคะ <laughs> บริเวณเยอะแยะค่ะ เขาก็วิ่งเป็น บริเวณที่หลังบ้านนะคะ ดู สุดๆอะ เดอะแก๊งเป็นไง ลมลื่นต้นไม้ก็เยอะเนี่ยค่ะ ยังไม่ครบนะคะ ยังไม่ครบมาแล้ว เปรี้ยวมาแล้ว เกิกมา เงี้ยว <laughs> คือแบบว่าแฮปปี้สุดๆ แต่จีจี้ไม่กล้ามานะคะ นู่นยังยืนอยู่มุมนู้น เธอยังไม่กล้าเดินมา กาแฟ ส่วนที่เหลือ คลุกเคล้ากัน เพลิดเพลินนะคะ <laughs> แล้วก็ จ่าฝูงก็นอนเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ 13 จิ๋ว นู่นยังเล่นกันอยู่ที่เดิม เดี๋ยวให้ดูคนโตสุด มาแล้ว คนโตสุดอยู่นี่ <laughs> คนโตสุดแต่ขี้เกียจ นี่ <laughs> คนโตสุดชื่อปีเตอร์ค่ะ เขาแก่มากแล้วขนเขาเริ่มร่วง ขนร่วงเฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นขี้เรื้อนนะโน่นที่เหลือเดอะแก๊งเดอะแก๊งวิ่งไปเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้านอีกแก เนี่ย โอ้โห สุดชีวิต ตัวใหญ่ยังกระตึกเลยค่ะ ตัวใหญ่ยังกระตึก ไอเด็กคนเนี้ย ไอเด็กคนเนี้ย ไอเด็กโคราชเนี่ย ตัวใหญ่ยังกระตึกเลย ยิ่งกระตึกอีกอะ ตัวใหญ่มาก ยังไม่ได้ขวบเลยนะคะ ก็น่ารักเวอร์อะ <laughs> ดูดูดู เพราะว่าเขาเกิดเพิ่งจะเกิดมาตอนช่วงสงกรานต์ปีนี้นะ แต่ดูตอนนี้ดิ <laughs> ตัวยังกระช้างอะ ตัวยังกระช้าง <laughs> เนี่ย คือเขาก็มีความสุขจีจี้เขาก็ชอบเล่นกับเพื่อนเนี่ย ดูจีจี้ น่ารักเนาะ ไม่รู้สิ แต่ว่ามีความสุขจังเลยเวลาเล่นกับพวกเขาอะ ที่นอนประจำเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนครบยังนะ น่าจะครบแล้วแหละ เออ ครบหมดแล้วแหละ ดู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  ถ่ายจากมุมไกลนะคะ แบบถ้าเราอยู่มุมไหนเขาก็จะตามติดทุกฝีก้าว อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆจะเลี้ยงเยอะแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่บ้านเรานะ 13 สหาย นี่ นี่ และนี่นะ อีตัวดี ชอบไปเล่นบ่อปลา ลงไปในบ่อปลาแล้ว นี่ น้ำหวาน นี่คือบ่อปลานะคะ ก็เลี้ยงปลา แต่ว่ามีนาง เอ้ยไม่ใช่นางดีน้ำหวานตัวผู้ มีน้ำหวานเนี่ย <laughs> ลงไปนอนแช่น้ำ เปรียบเสมือนอ่างจากุซี่ โอ้ my god ที่เหลือกลัวน้ำค่ะ ก็ไม่กลัวมาก เขาก็ไม่ค่อย นี่ The Gang The Gang จี้ลูก จี้ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ แวะเอาเจ้าเด็กด้วยเจ้าลิงด้วย ไม่รู้ว่าเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงลิงเนี่ย <laughs> ก็เห็นอย่างนี้ก็มีความสุขค่ะ เล่นกันทุกวันเลย บ้านเพื่อนๆก็อาจจะเลี้ยงเยอะเท่านี้หรืออาจจะเลี้ยงน้อยกว่านี้ก็ได้เนาะ แต่เราอะ13จิ๋วจอมซ่า แวะมาให้ดูแค่นี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ความตลกและความน่ารักน่ารักของเด็กๆ ก็มีความสุข มีพวกเขาแล้วก็มีความสุขค่ะ เขามีบริเวณวิ่งเล่น เขามีแบบว่า เขาเล่นกันอย่างมีความสุขอะค่ะ ทั้งบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านเขาแบบเนื้อที่บริเวณเขาเยอะ เขาก็เล่นกันสนุกสนาน 13 สหายจอมซ่า แวะมาให้เพื่อนๆดูแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ